สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวค่ะ สวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะเมื่อนี้ก็มานั่งเว้าคือเก่านะคะ พี่พลอยไล่ขึ้นโต๊ะ1 ชั่วโมงเต็มๆนะคะแต่กี้นี้นะคะ ก็ FC ก็เข้ามาหลายอยู่เนาะนะคะ เปิดเสียงพิณไปนำนะคะว่าเฮ็ดกิจกรรมอีหยังไปนำเนาะนะคะ ก็คุยกันไปเนาะนะคะ FC ก็เว้าอีหยังหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็พลอยนิสาก็เว้าอีหยังหลายเรื่องเลยนะคะเว้าออกมาจากใจตัวเองนะคะ จากใจตัวเองนะคะว่า คิดอีหยังอยู่ คุณคิดอีหยังอยู่ประมาณนี้ คุณทำเพื่ออีหยัง คิดอีหยังอยู่ทำเพื่ออีหยังพลอยก็เว้าไปหลายนะคะคือพลอยก็มันอั้นน่ะ มันอัดอั้นตันใจนะคะ มันอัดอั้นตันใจก็น้องหลา พลอยก็บอกตรงๆนะคะ ว่าพลอยเสียใจพลอยบ่ได้ว่าเขาค่ะนะคะพลอยบ่เคยเกลียดบ่เคยซังบ่เคยอีหยังเลยฮักนะคะพลอยฮักกันนะคะฮักเขานะคะ มีอหยังก็ปรึกษากันจังบ่พลอยบ่เคยซังนะคะพลอยบ่เคยซังทุกคนนะคะพลอยแบบว่าพลอยนิสาบ่เคยซังเพิ่นนะคะพลอยนับถือแล้วพลอยฮัก มีอหยังก็สิคุยกันนะคะพลอยฮักฮักนะคะต่อก่อนแล้วเฮ็ดอีหยังมาเฮ็ดให้พลอยนิสาเสียใจบอกตรงๆแล้วมาเฮ็ดให้ FC เสียใจมาเฮ็ดให้พลอยนิสาเสียใจมาเฮ็ดให้ครอบครัวเสียใจนะคะ คือมาเฮ็ดจังซี่พลอยอยากถามเท่านั้นนะคะแล้วก็อย่าไปเกลียดอย่าซังพลอยนิสาเด้อแล้วก็อย่าเอาไปเว้าคำว่าถ้า FC ทุกคนนะคะ อยากรู้อหยังโทรมาหาผม เขาบ่อยากรู้ดอก เพราะว่าเขาก็รู้จากปากน้องหลาแล้วก็รู้จาก FC หลาย ๆ คนที่เขาหูจริงมานะคะ นะคะ ค่ะนะคะสิ่งดีๆพยายามเว้าแต่สิ่งดีๆ แต่สิ่งบ่ดีอย่าเอาไปเว้า แล้วก็อย่าไปเว้าว่าคำว่าผู้ใดบ่รู้จริง แล้วก็อย่าเอามาเว้านะคะ อย่าเอามาเว้า ผู้ใดบ่รู้จริง อย่าเอามาเว้า คุณรู้จริง แล้วคุณเฮ็ดเพื่อ คุณรู้จริงมาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณรู้จริง ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณบอกว่าคุณรู้จริง ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกี่ยวกับน้องหลาเพิ่นรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณเอามาเว้าเพื่อ แล้วคุณเอามาเว้าเพื่อเพิ่นบอกว่าเพิ่นรู้จริง รู้จริง มันรู้จริงอยู่แล้วนะคะ แล้วเอามาเว้าเพื่ออีหยังพลอยก็อยากรู้คือกัน เอามาเว้าเพื่ออีหยัง เอามาเว้าเพื่อทะเลาะเบาะแว้งเพื่อความขัดแย้ง แล้วเอามาเว้าแล้วก็มาเฮ็ดเพื่ออีหยังอยากรู้แค่นี้แหละนะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างทุกระยะทุกอีหยังปุ๊บคุณรู้หมด แล้วคุณเฮ็ดเพื่ออีหยังเพื่อคอนเทนต์บ่ เพื่อคอนเทนต์บ่พลอยถามแค่นี้เพื่อคอนเทนต์ถ้าเพื่อคอนเทนต์แบบนี้บ่ได้ค่ะนะคะ แบบนี้ก็ผิดเลยแหละนะคะคอนเทนต์แบบนี้นะคะ คุณก็รู้อยู่นะคะ ว่าคุณรู้ทุกขั้นตอนนะคะ ว่าอีหยังมันบ่ได้เลย มันบ่แม่นเลย คุณก็รู้นะคะ แล้วคุณเฮ็ดเพื่ออีหยังพลอยอยากถามพลอยรู้นะคะ ว่าอีหยังคืออีหยังแต่ว่าคุณทำเพื่ออีหยัง ทำเพื่อทำลายบอก คุณบ่ได้ดังใจเขาแล้ว คุณเอามาทำลายเขาบอก คุณ บ่ได้เชียร์น้องลาแล้ว คุยกันได้เด้ คนเราน่ะ แต่อย่าเอาชนะกันค่ะแต่ก่อนสมัยก่อนเอาชนะเขาจังเลยนะคะ เอาชนะจังไหนกูบ่สนใจค่ะกูจิมองข้ามกูจิข้ามไปเลยบ่ต้องไปสนใจมันนะคะ เอาจิเอาข้ามเลยคุณนั่นแล้วคุณเฮ็ดได้บ่ ความชนะความผิดน่ะ มันเฮ็ดบ่ได้ดอก คุณจะเอาชนะให้ได้นะคะจะเอาชนะให้ได้ จะเอาชนะให้ได้นะคะ แต่ว่าคุณเอาชนะได้บ่ล่ะค่ะข้าพลอยขอถามแดนะคะ คุณเอาชนะบ่ได้เลย แล้วคุณจะมาทำร้ายเขาอีกนะคะ แล้วยิ่งจะมาทำร้ายเขาอีก อันนี้คือชนะบอก คุณทำแบบนี้คุณบ่สำเร็จแน่นอน คุณทำอีหยังคุณก็บ่สำเร็จค่ะนะคะ ตอนนี้คุณก็บ่สำเร็จแล้วนะคะ เพราะว่าคุณคิดผิด ถ้าคุณคิดใหม่นะ คุยกันเด้อนะคะ มาคุยกันเด้อนะคะ จังสันจังสี่จังสันจังสี่คุณสำเร็จค่ะ บอกแค่นี้นะคะ คุณสำเร็จแน่นอน ถ้าคุณคิดแบบนี้คุณบ่สำเร็จค่ะนะคะบ่สำเร็จแม้กระทั่งคิดตั้งแต่แรกแล้วคำแรกนะคะคำแรกคำเว้าความคิดคำแรกกับปากเว้าคำแรกมันบ่ถูกต้องเลย คุณรู้ดี คุณก็บอกคุณ คุณก็ฮู้อยู่ คุณบอกว่าคุณรู้ดี บ่มีใครรู้ดีเท่าผม คุณรู้ดี คุณมาคือเหตุ พลอยถามแดรู้ดีหลายหลายรู้ดีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จริงอยู่แบบที่คุณรู้ดี แต่ว่าคุณเฮ็ดเพื่ออหยังพลอยอยากถามแค่นี้ พลอยอยากถามน้องหลานะคะอยากสงสารน้องหลาน้องหลาบางน้องหลาเว้ามาเลย บอกว่าบางครั้งหลาบ่อยากแบบออกจากห้องเลยหลาอยู่แต่ในห้อง บ่อยากออกมาเจอปะผู้คนเลย อยู่แต่ในห้อง เพราะว่าน้องหลาเสียใจ ครอบครัวน้องหลาแตกแยกครอบครัวน้องหลาทะเลาะกัน มันดีเหรอบ่ มันดีเหรอบ่คุณคิดแบบนี้เฮ็ดให้ครอบครัวทะเลาะกัน ถึงน้องหลาบ่เว้านะคะบ่เว้าออกมาว่าครอบครัวทะเลาะกันหรือหยังกัน FC เขาก็รู้ FC เขาก็เบิ่งออกว่าครอบครัว น้องหลานะคะ ทะเลาะกันหยังกัน มันบ่ถูกต้องอ่ะ มันก็ต้องมีการเว้าบ่ได้ทะเลาะค่ะนะคะน้องหลาก็ยังอยู่กับครอบครัวคือเก่านั่นล่ะแต่ว่า ความคิดคำเว้ามันบ่แม่นน่ะ คุณเฮ็ดเพื่ออีหยังคุณบอกว่าคุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมรู้มาตลอด ผมรู้อีหยังมามีอีหยังโทรมาถามผมนี่นะคะ นะคะ ผมรู้มาตลอดนะคะ เอาเรื่องที่ว่าเรื่องเนี่ย เรื่องที่ว่ากำลังเฮ็ดอยู่เนี่ยกำลังเฮ็ดอยู่เนี่ย มันถูกหรอบ่ แม้กระทั่งความคิดก็บ่ถูกคุณเฮ็ดแบบนี้นะคะ ไปบ่รอดดอก FC เว้าแล้วพอนิสาก็เว้าคนหนึ่งเบิ่งไปเด้อผู้ที่เบิ่งไปเด้อค่ะนะคะ แค่คิดก็ล่มแล้ว มันบ่ถูกต้อง คนเราน่ะถ้ามันบ่ถูกต้อง มันก็ต้องยอมรับแม่นบ่ แต่อย่าไปเฮ็ดกันเฮ็ดหยังคุยกันได้แม่นบ่ค่ะนะคะ คุยกันได้ คุยกันได้นะคะ จังซั่นจังซี่เด้อ จังซั่นจังซี่เด้อ ถ้าบอกว่ารักลูกสาวก็ยังรักลูกสาวคือเก่า เชียร์คือเก่า แต่ว่าทิ้งบทบาทลงที่ว่าบ่ได้ช่วยขายบัตรเท่านั้น บ่ได้ช่วยขายบัตรก็บ่ได้ขายว่า แต่นี่คุณช่วยขายบัตรอีหยังนี่ ทุกมื้อนี่ขายบัตรอีหยังอยู่นี่ คุณเฮ็ดอีหยังกันอยู่นี่ คุณเล่นตลกอีหยังกันอยู่นี่ พลอยขอถามเด้อ ถ้าอยากด่าพลอยก็โทรมาด่าได้เด้อค่ะนะคะ โทรมาว่าได้ ถ้าเรื่องที่ถืกก็ถืก ถ้าพลอยบ่ถืกพลอยก็บ่สนคือกันค่ะนะคะ โทรหาพลอยได้ค่ะนะคะ ถ้าพลอยฮับนะคะ ถ้าเรื่องที่ถูกนะคะ พลอยก็สิถืก ถ้าบ่ถูกบ่เว้า ถ้าว่าถ้าแฮงมาพลอยก็แฮงคือกันนะคะ พลอยบ่สนใจคือกันนะคะ ถ้าแฮงมาพลอยก็แฮง จังใดมันก็ว่าพลอยบ่ดีอยู่แล้ว จังใดเขาก็ว่า FC บ่ดีอยู่แล้ว จังใดเขาก็ว่า FC บ่ดีอยู่แล้ว ทางที่ถูกต้องกับเขาก็คือว่าคนคือเขา คนคือเขาที่เฮ็ดงานกันอยู่ ที่เฮ็ดกันอยู่คือกันนะคะ มันคือถึงได้คุยกันได้ แต่ FC บางคนเขาบ่เอาค่ะนะคะ FC เขาบอกแล้วเขาบ่เอาค่ะนะ เขาเบิ่งแล้วมันเป็นไปบ่ได้ พลอยนิสาก็บ่เคยเว้าคือกัน แฮงมาพลอยก็แฮงกลับคือกัน ด่ามาพลอยก็ด่ากลับ พลอยก็บ่สนใจค่ะนะคะ พลอยฮัก พลอยเคารพ แต่ว่าคือมาเฮ็ดกันจังซี่ ที่เฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี่ ยังเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ ณ วินาทีนี้ มันก็บ่ถูกอยู่แล้ว คุณเฮ็ดเพื่ออิหยัง พลอยอยากรู้นะคะ มันบ่ถูกต้องอยู่แล้วเด้ ที่คุณเฮ็ดกันอยู่เนี่ย มันบ่ถูกต้อง คือมาทำร้ายกันจังซั่น คุณทำร้ายครอบครัวเขา คุณก็ทำร้ายชีวิตคุณคือกันนะคะ บอกแค่นี้นะคะ ชีวิตคุณก็จะบ่ดีขึ้นมาเลย ถ้าคุณยังทำร้ายอยู่ ถ้าคุณหยุดอย่างนะคะ ถ้าคุณหยุดปุ๊บนะคะ ถ้าคุณหยุดปุ๊บ คุณเอาแต่สิ่งดีๆขึ้นมา ทำแต่สิ่งดีขึ้นมา เว้าแต่เรื่องที่ดีขึ้นมา ชีวิตเจริญค่ะ พลอยนิสาเว้าบอกแค่นี้เด้อ ชีวิตเจริญแน่นอนนะคะ ถ้าคุณยังเว้าเรื่องดีๆอยู่ ชีวิตเจริญค่ะนะคะ แต่คุณยังเว้าเรื่องบ่ดีแค่นี้ ชีวิตคุณก็มีแต่ลงคลองค่ะนะคะ บอกแค่นี้เด้อค่ะ